ต้องจับจุดมันก่อน
ครับ
ต้องจับจุดมัน
อันนี้น้ำมันอะไรพี่
เบนซินครับ
อ๋อเบนซิน มีหัวเทียนด้วยนะครับ อันนี้ก็กล่องไฟมันเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ เบนซินนะครับตอนนี้
น่าจะท่วม
ปิดหรือไม่ ปิด หรือว่าเบา
อันนี้คือยี่ห้อมันใช่ไหมครับเนี่ย
ไอเป็นบริษัทตัวแทนจำหน่ายครับ
อ๋อ เบนซินนะครับ เดี๋ยว warm ก่อน warm ก่อน เฮ้ยติดแล้ว เฮ้ยติดแล้วอ่ะ <laughs> มันมี เครื่องโบราณมันมีแหวนมีอะไรไหมพี่
เหมือนกันครับมีเหมือนกันใช่ครับ
เหมือนกันเลยเหรออ๋อครับ
อันนี้หม้อไฟจุดระเบิด
เอาพี่แล้วสูบมันไม่ติดเหรอเวลามันไม่มีน้ำมันเครื่องเลี้ยงเหมือนอันเนี้ย
อ๋อนี่ครับน้ำมันเครื่องอยู่นี้
โอ้นี่นะครับทุกคนน้ำมันเครื่องมันจะลงตรงนี้ ผมก็ยังงงบางตัวเห็นแบบมีลูกสูบตรงนี้แล้วเอ๊ะ
อ๋อ
กลัวแบบกลัวแหวนไม่ติดอะไรเงี้ยครับ
นี่ครับเป็นน้ำมันระบบน้ำมันหยด
อ๋อบดน้ำมันโยด กี่แรงครับเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้2แรงครับ
ฮะ2 แรง
ใช่
โอ้โห นี่นะครับทุกคน2 แรงสมัยก่อนนะครับ
ตัวนี้จะเป็นเอาง่ายๆเลยคือหนึ่งเดียวที่เจอที่พบ
ตัวนี้
ที่ยังรุ่นนี้นะเฉพาะรุ่นนี้
เฉพาะรุ่นนี้นะครับ
ใช่ครับ
ที่เจอ
ใช่
อ๋อตัวนี้ก็ ของนอกเหมือนกัน
ยังไม่แน่ใจว่าเป็นของประเทศอะไร
อ๋อครับ
เพราะผมเคยลงถามในกลุ่มของพวกฝรั่งอ่ะฝรั่งเขาก็ยังไม่รู้เลยว่า มันของประเทศอะไร แต่บริษัทอีมูเลอร์เนี่ยเป็นของเยอรมัน คือผมสืบมานะ
อ๋อครับ
แต่ที่มันก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายเฉยๆ
แต่ว่ายังไม่รู้ ว่ามาจากต้นกำเนิด
ใช่
อ๋อนี่นะครับหา ยังไม่รู้ต้นกำเนิดที่มานะครับ พี่แต่อย่างเงี้ยเขา ซื้อขายกันเท่าไหร่
ตัวเนี้ยผมซื้อมาสภาพดิบๆเลยสภาพแบบสูบติดสนิมแดงๆเลยอ่ะ 30,000
ครับ 30,000โอ้เอาเรื่องนะครับอยู่ที่ความชอบนะครับทุกคน
ใช่ครับ
ครับ มัน
ตอนนั้นมันหายากอะก็เลยสู้ราคา
หายากครับ คลาสสิกอีกหนึ่งอย่างนะครับของเครื่องยนต์โบราณนะครับผม โอ้ดูดิ
น้ำมันติดมันน้อย
น้อยน้อย
ก็ระบายความร้อนในน้ำใช่ไหมครับ
น้ำครับอันนี้ผม warm เดี๋ยวเอาน้ำมาเติมในหม้อน้ำ
อ๋อ
เลยต้อง warm ไว้ก่อน
มันเปลี่ยนอากาศอากาศเปลี่ยน
มีวาล์ววันนี้ก็ของเดิมทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้วาล์วไอดีจะดูดเองโดยใช้กำลังอัดของลูกสูบ ไอ้ตัวนี้วาล์วไอเสียมันต้องใช้ตัวกด
อาจจะสังเกตเห็นนะครับนี่
ตัวนี้เป็นคาบูชุดคาบู
โอ้ดูคอบู
นี่เป็นถ้วยล่อน้ำมัน
ครับ
ส่วนสายนี้เป็นสายกินน้ำมันก๊าซในถัง
อ๋อ
อันนี้เข็มน้ำมันเบนซิน
ครับ
อันนี้เข็มน้ำมันก๊าซ ไอ้ตัวเนี้ยก็คือมันจะแปลกกว่าใครเพื่อนก็คือว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวสับน้ำมันคือฝั่งอันเนี้ยมันเป็นเบนซินแต่ถ้าเราสับกลับมาเนี้ยมันจะเป็นน้ำมันก๊าซ
อ๋อใช้ได้สองระบบ
ใช่
ฝั่งนี้เบนซินถ้าหมุนกลับมาฝั่งนี้
ครับ เป็นน้ำมันก๊าซ
เป็นน้ำมันก๊าซโอ้โหนี่นะครับทุกคน
แต่พอเวลาเราก่อนที่เราจะติดเครื่องเนี่ยก่อนใช้งานเนี่ยเราต้องล่อเบนซินก่อน
ครับ
ทำให้เครื่องมันร้อนเพราะน้ำมันก๊าซมันติดเครื่องอุณหภูมิต่ำไม่ได้มันต้องใช้อุณหภูมิร้อน
อ๋อ ครับ
พอเครื่องมันร้อนได้ที่น้ำใกล้จะเดือดเงี้ยเราค่อยเปิดเข็มอันนี้แล้วก็สับ ให้มันกินน้ำมันก๊าซน้ำมันถึงจะใช้งานได้
ครับ อันนี้ท่อไอเสียแล้วก็ต้องหนีบไว้แบบนี้เหรอพี่
ครับ
อันนี้ทำไมอ่ะ
เขาหนีบเพื่อ
เสียงมันเบา
อ๋อมันดัง
ดัง
อ๋อลดเสียง โอ
นี่เป็นเครื่องอะไรพี่
้นี่นะครับผมทุกคน
ครับ
เครื่องอะไรครับพี่
อันนี้เครื่องจุดรหัสวิทน้ำ
ชุดรหัสด้วยน้ำ
ใช่ครับเข้านาเข้าสวนสมัยก่อน
น้ำ
สมัยก่อน โอ้
อยู่ข้างนอกนะมองอย่างนี้เลยอ่ะ
ก็คือ
มองเห็นลูกสูบเลยมองเห็นลูกสูบ
วาล์วเดียวเขาเรียกว่าวาล์วเดียวมันจะแรงน้อยตัวนี้คือ2แรงแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย
ครับ ครับ
มันเป็นรุ่นใหม่แล้ว
แบบนี้
วาล์วเดียว
สองวาล์ว
ตัวนี้คือตัวกด2วาล์วตัวนี้อยู่ที่
เดียววาล์วเดียวอ่ะ
4แรง
อันนี้ไม่ตก
สี่แรง
ก็คือมันเป็นเครื่องรอบแล้ว
นี่ไงวาล์วเดียว
อ๋อไปเครื่องรอบแล้วตัวนี้สี่แรงนะครับตัวนี้ก็ของ
รอบมันเร็ว คูโบต้าญี่ปุ่น
คูโบต้าญี่ปุ่น
ตัวนี้ก็ราคาจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
เครื่องเบนซินนะครับ
ครับตัวนี้ถ้าว่าถ้าเราซื้อขายกันเท่าไหร่ครับ
เป็นเบนซินกับน้ำมันก๊าซ
ซื้อขายก็อยู่ประมาณหมื่นกลางๆถึง
ใช่ไหม เพราะว่ามัน
อ๋อครับ
20,000 สภาพสวยๆ
สับได้อันนี้ทางนี้จะเป็นน้ำมัน
แต่นี้อันนี้ถือว่าสวยไหมสวยเนาะ
สวยครับ
อันนี้คือสภาพสวยนะอันนี้ก็สี่แรง
4แรงครับ
อันนู้นสองแรง
เนื้อสองแรงก็เวียงอ่ะก็คือว่ารอบมันจะต่างกัน
โอ้ดู ครับ
ไอ้ตัวนี้รอบช้าแต่กำลังดีกำลังเป็นเครื่องกำลัง
เครื่องกำลังอันนี้
ไอ้ตัวนี้กับรอบดี
แต่นี้ติดรอบหน่อย
ก็คือมันเป็น2วาล์วแล้ว เป็นออกแนวรุ่นใหม่
อัน
เราเจอแต่
นี้สอบถามหน่อยพี่ผม
ของฝรั่ง
งงแบบว่าทำไมเขาต้องมีโม่สองฝั่งเนี่ยครับ
ถ่วงเป็นโม่ถ่วงกำลังครับ
ส่งกำลังสองฝั่งเลยแต่ถ้าสมัยนี้จะมีฝั่งเดียว
ใช่ ไฟวินก็คือว่าข้อเหวี่ยงเขาจะมีอยู่นิดเดียวแล้วลูกมันใหญ่ชั
อ๋อ อ่า
ข้างนอกเอานะ
กยาว
ครับ
อาศัยเหวี่ยงกำลังใช้กำลัง
อย่างนี้ชักเท่าไหร่ครับพี่กี่มิลครับ
ไม่เคย ผมไม่เคยวัด
แต่ว่าครับเพราะว่าชักมันยาวนะครับทุกคนเห็นไหมชักมันจะยาวนะครับ
เราไม่เคยเห็นเลยนะครับเครื่อง
โอ้
มีใหญ่สุด10แรง
10แรง
เครื่องตรงเนี้ยนะใหญ่สุด10แรง
ครับ
มูเลอร์มอเตอร์
ตอนนี้ก็ใช้เบนซินเหมือนกัน
ยาว
เหมือนกันครับเป็นเบนซินน้ำมันก๊าซเป็นรุ่นน้ำมันก๊าซเหมือนกัน
อ๋อ ครับ อันนี้ของพี่ด้วย
ตัวนี้ของ
มันเร็วขึ้นเลยนี่
พวกครับผมเป็นคนทำไป
อ๋อ อ๋อ
พี่ทำไมมันเร็วขึ้นอ่ะเร็วขึ้นอ่ะ
อ๋อนี่มันไอ้นั่นนะครับผมก็นั่นไว้
พี่เป็นช่าง
คือน้ำมันทีแรกมันน็อกน้ำมันอยู่
พี่เป็นช่างด้วย
ใช่ครับ
โอ้นี่นะครับช่างซ่อมเครื่องยนต์โบราณนะครับทุกคน
ไอ้ดำแม่ง รู้ลูก
อันนี้ก็ไม่ต้องใช้มือหมุนแค่นี้เลย
ครับก็คืออันนี้เป็นแมกนีโตหม้อปั่น
อันนี้อะไรเนี่ยถ้า
หม้อ
อ๋อ
ไฟจะมีสองแบบก็คือหม้อปั่นกับหม้อสี่เหลี่ยม
ลืม
หม้อทองเหลืองจะมีสอง
เสียไปไหนเดี๋ยวมาดูก่อน
อันนี้เป็นหม้
หม้อปั่นแมกนีโตปั่นที่ว่า
อปั่น ไม่ได้ตัวปั่น
สมัยก่อนเขาจะถอดไอ้เนี่ยเอาไปจุด
แค่วาล์วเดียวนะ
ใช้เป็นจุดที่จุดบุหรี่ตามร้านกาแฟ
แค่วาล์วเดียว
อ๋อ
ที่ว่าจุดบุหรี่
เฮ้ยดีนะครับทุกคนนี่นี่
มันจะมีถ้วยน้ำมันก๊าซข้างๆอยู่อันนึงแล้วเป็นไอ้ด้ายดิบ
ครับ
แล้วก็เอาสายเนี่ยไปจุ่มกับไปจ่อกับด้ายดิบ แล้วก็ปั่นปุ๊บไฟมันจะโดดแล้วมันก็จะติด
อื
จุดบุหรี่สมัยก่อน
มครับ อันนี้ก็จะเป็นหม้อแบบนี้นี่ คนละอย่างกันนะครับ
คนละอย่างกัน
คนละอย่างเป็นหม้อส่งกำลัง
แต่ที่เขาเล่นกันเขาจะเล่นหม้อแบบนู้นมากกว่า
แบบนี้เหรอ
แมกนีโตใช่ครับ
อ๋อถ้าที่เขาเล่นกันแบบนี้นะครับ
จะมีราคาค่าหม้อราคาสูงนะครับ
มีราคา ครับ
จะ
อืม
หม้อราคาสูงหม้ออย่างเดียวอ่ะ
โอ้เท่าไหร่นะครับจะหม้ออย่างเดียว
หม้อเดียวก็ประมาณเกือบหมื่นนะครับ เพราะหม้อไฟ
เป็นหมื่นครับ
แต่อันเนี้ย
โอ้
2,500 ถึง 3,000
อ๋อครับ
ราคามันต่างกัน
อันนี้ก็ชุดรหัสเหมือนกัน
ใช่ครับตัวราคา
ครับ อันนี้4แรง
สี่แรง
อันนี้2แรงสังเกตดูนะครับ
สองแรงสังเกตง่ายๆครับแรงเยอะแรงน้อยก็ วาล์วเดียวก็คือตัวกด ตัวเดียวถ้าตัวกดตัวเดียวอ่ะตัวใหญ่แต่แรงน้อย
อ๋อ
แต่ถ้าตัวกดสองตัว
สองตัวแบบนี้คือแรงเยอะ
คือ แรงเยอะแรงจะเยอะรอบมันเร็วอ่ะ
ครับนี่นะครับก็คือข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเครื่องยนต์โบราณนะครับที่เราไม่เคยเห็นกันนะครับผม
ใช่ ตัวนี้ก็เหมือนกันไอ้ตัวนี้ก็เป็นสูบตั้ง อธิบายให้ฟัง
อ๋อตัวนี้สูบตั้ง
ใช่
อ๋อตัวนี้มีมือหมุนนี่นะครับมีมือหมุน
เป็นวูสลี่ของอังกฤษ
ของอังกฤษ
ใช่ครับ
ตัวนี้ใช้อะไรติดครับ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเลยเหรออ๋อ
เป็นลูกสูบตั้ง
ตัวนี้ก็ค่อนข้างเก็บสีมาสวยนะครับสมบูรณ์
ใช่ครับ
นี่นะฮะ
แต่ตัวนี้สามแรง
ตัวนี้ 3แรง
ใช่ตัวนี้สามแรงสังเกตตัวสรีระ
ครับ นี่อย่างที่พี่บอกเลย มีวาล์วเดียว
วาล์วเดียวเหมือนกัน วาล์วไอวาล์วเดียว
นี่นะครับ
ก็คือสังเกตง่ายถ้าวาล์วเดียวตัวมันจะใหญ่แต่แรงน้อย
ครับ
แต่ถ้าเป็นสองวาล์วตัวกดสองตัวปุ๊บเนี่ยตัวเล็กแต่แรงมันเยอะ
ก็นี่คือข้อมูลนะครับของ
ใช่ครับ
อาจจะบางคนไม่เคยเห็นนะครับ เอาไม่แต่บางคนละผมนี่แหละไม่เคยเห็น <laughs> ก็ นี่นะเป็นข้อมูลของพวกเครื่องนี้นะครับก็พี่เขาก็เป็นคนทำด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับแล้วฝากกดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมว่า